สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกนะครับวันสุดสัปดาห์นะครับวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนะครับราคาพุ่งปรับขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกที่จะทยอยปรับขึ้นนะครับต่อเนื่องจากปัจจัยหลายอย่างครับพี่น้องครับ นับว่าเป็นหนึ่งในความเสี่ยงสำคัญที่จะทำให้เงินเฟ้อทั่วไปของไทยเราเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับและในปีนี้นะครับนับเป็นโจทย์ท้าทายหนึ่งในโจทย์แรก ด้านค่าครองชีพที่เป็นการบ้านรอต้อนรับรัฐบาลชุดใหม่นี้นะครับ ข้าวเป็นอาหารหลักของพี่น้องประชาชนของประเทศไทยเราครับพี่น้องครับราคาข้าวที่เพิ่มขึ้นจึงเป็นความเสี่ยงนะครับต่อเงินเฟ้อในประเทศในระยะต่อไปนี้นะครับพี่น้องครับเพราะข้าวเปลือกเป็นต้นทุนหลักในการผลิตข้าวสารทำให้ในช่วงนี้ราคาข้าวเปลือกเพิ่มขึ้นคาดการณ์นะครับในระยะต่อไปครับว่าผู้ค้าข้าวสารในประเทศจะเริ่มส่งผ่านต้นทุนไปยังผู้บริโภคมากขึ้นครับอาจจะทำให้ราคาข้าวสารแพงครับฝากไปยังผู้มีอำนาจนะครับดูราคาข้าวสารอย่าให้แพงนะครับเพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญของผู้บริโภคนะครับ ราคาข้าวเปลือกนาปรังนาปีนะครับปรับสูงขึ้นนะครับปีนี้นะครับ ปรับมาแล้วนะครับประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อตันครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นถือว่าราคาสูงที่สุดแล้วครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับราคาข้าวเปลือกของประเทศไทยเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับ ช่วงนี้นะครับราคาข้าวเปลือกแห้งหอมมะลินะครับนอกจากจังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะครับที่รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วนะครับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับปรับขึ้นราคานะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันครับถือว่าเป็นราคาที่สูงนะครับราคาข้าวเปลือกเจ้าก็ปรับขึ้นเช่นกันครับพี่น้องครับ ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับข้าวเปลือกเจ้านะครับกรุงเทพมหานครนะครับปรับขึ้นนะครับวันนี้นะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันจังหวัดกาญจนบุรีก็ปรับขึ้นเช่นกันครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปรับลดลงครับมีจังหวัดเดียวนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตันจังหวัดชัยนาทปรับขึ้นเช่นกันครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันจังหวัดนครนายกนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันจังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปรับขึ้นเช่นกันครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตันครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการปรับขึ้นจังหวัดเดียวนะครับวันนี้นะครับจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ปรับขึ้นนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันนะครับปรับมาแล้วนะครับพี่น้องครับจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกของปทุมกันบ้างนะครับ ราคาใกล้เคียงกับข้าวเปลือกหอมมะลิเลยครับพี่น้องครับ ที่ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ กรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวกขหกครับ ปรับลดลงอีกแล้วครับพี่น้องครับ ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ปรับลดลงอีกแล้วครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน มาดูรายการสุดท้ายนะครับ ราคาข้าวเปลือกเหนียวความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จังหวัดเชียงใหม่สันป่าตองนะครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีนะครับ ใหม่คละนะครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทต่อตัน ช่วงนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะครับ จังหวัดที่มีการเก็บเกี่ยว จำนวนข้าวมีจำนวนมากๆนะครับ จังหวัดนั้นก็จะมีการรับซื้อที่ลดลง ราคาก็จะลดลงครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกแห้งหอมมะลินะครับ ราคาปรับพุ่งสูงนะครับพี่น้องครับ การรับซื้อราคากลางนะครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันเนี่ยครับ บางจังหวัดจะรับซื้อไม่ถึงครับ บางจังหวัดก็รับซื้อ สิบหกบาทแปดสิบ สิบหกบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ที่มีโรงสีขนาดใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นี้นะครับ ภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง บางจังหวัดน้ำท่วมนะครับ ทำให้ต้นกล้าในนาข้าวเสียหาย ตายจากน้ำท่วม แล้วก็พี่น้อง ของเรานะครับชาวนานะครับขาดแคลนต้นกล้านะครับที่จะมาปลูกทดแทนนะครับหลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะเพาะปลูกต้นกล้าใหม่จะต้องใช้เวลานานกว่าเป็นเดือนๆนะครับและเมื่อปลูกข้าวจนถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วข้าวที่ปลูกกล้าหลังจากการเพาะปลูกตามปกติจะประสบปัญหาเรื่องโรคครับพี่น้องครับแมลงและนก มารวมกันกินจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับปีนี้นะครับ ข้าวมีแนวโน้มที่จะราคาสูงและภาคอีสานบ้านเรานะครับบางจังหวัดก็น้ำท่วมบางจังหวัดก็ฝนทิ้งช่วงนะครับไม่มีน้ำที่จะหว่านปุ๋ยต้นข้าวยืนต้นตายหลายจังหวัดแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ